ภาพรวมความสำเร็จของกิจกรรม การนำมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ ไปพัฒนาเกษตรแปรรูป ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในยุคของการค้าเสรีที่โลกเชื่อมโยงถึงกัน การแข่งขันทางเศรษฐกิจ สู่เวทีสากล ผู้ประกอบการไทย โดยเฉพาะในกลุ่มธุรกิจขนาดกลาง และขนาดย่อมหรือ เอส เอ็ม อี จึงจำเป็นต้องปรับตัวให้พร้อม รับมือกับมาตรการทางการค้า รูปแบบใหม่ อาทิกำแพงภาษี มาตรฐานด้านสิ่งแวดล้อม และข้อกำหนดว่าด้วยความยั่งยืน ผู้ประกอบการจำเป็นต้องแสดงให้เห็นว่า สินค้าและกระบวนการผลิตมีความปลอดภัย สอดคล้องกับข้อกำหนดที่เป็นที่ยอมรับในระดับสากล ไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน จี เอช พี ฮาซับ ไอ เอส โอ หรือแม้แต่การขึ้นทะเบียนกับ อย. การได้รับการรับรองมาตรฐานเหล่านี้ ไม่เพียงช่วยเปิดประตูสู่ตลาดต่างประเทศ แต่ยังเป็นรากฐานสำคัญ ในการพัฒนาธุรกิจให้เติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืน มาตรฐานจึงเป็นเครื่องมือเชิงกลยุทธ์ที่มีบทบาทสำคัญ ในการยกระดับขีดความสามารถในการแข่งขันของธุรกิจไทย ในระดับนานาชาติ ซึ่งไม่เพียงช่วยพัฒนาคุณภาพของสินค้าและบริการ แต่ยังเสริมสร้างความเชื่อมั่นให้แก่คู่ค้า และผู้บริโภคทั่วโลกอย่างยั่งยืน กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม โดยกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรม จึงเล็งเห็นความสำคัญของการพัฒนาระบบมาตรฐาน ให้เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินธุรกิจอย่างแท้จริง จึงได้ดำเนินกิจกรรม เพื่อส่งเสริมการนำมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ มาใช้ในการพัฒนาเกษตรแปรรูป เพื่อเสริมศักยภาพของผู้ประกอบการไทย ให้พร้อมก้าวสู่ตลาดที่แข่งขันกันด้วยคุณภาพ มาตรฐาน และความเชื่อมั่นได้อย่างมั่นใจ โดยมุ่งเน้นไปยังวิสาหกิจ ขนาดกลางและขนาดย่อม เอส เอ็ม อี หรือสถานประกอบการที่มีความต้องการพัฒนามาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์เกษตรแปรรูป ในกลุ่มอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูป และอุตสาหกรรมอาหารแปรรูป รวมถึงอุตสาหกรรมอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง ครอบคลุมสถานประกอบการจำนวนไม่น้อยกว่า สิบห้า กิจการ ในพื้นที่ กรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา สระบุรี สมุทรปราการ หรือพื้นที่อื่นที่ได้รับความเห็นชอบ
มาตรฐาน โดยผู้เชี่ยวชาญด้านระบบมาตรฐาน
โดยได้จัดกิจกรรมการถ่ายทอดองค์ความรู้มาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ไปพัฒนาเกษตรแปรรูป ให้แก่บุคลากรของสถานประกอบการจำนวน สิบห้า กิจการ ในวันพุธที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมชั้น ห้า อาคารแอดมิน สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย ซึ่งมีผู้ประกอบการเข้าร่วมกิจกรรมกว่า ห้าสิบ ราย การฝึกอบรม ข้อกำหนดของระบบมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับการขอรับรอง ให้แก่บุคลากรของสถานประกอบการจำนวนไม่น้อยกว่า หนึ่ง ครั้งต่อกิจการ ณ สถานประกอบการ ในรูปแบบออฟไลน์ การประเมินและวินิจฉัย จำนวน หนึ่ง ครั้ง เพื่อตรวจประเมินความพร้อม และวินิจฉัยปัญหาของการพัฒนาระบบมาตรฐาน ให้แก่สถานประกอบการ โดยจะดำเนินการไม่น้อยกว่า สิบห้า กิจการ เพื่อให้ผู้ประกอบการทราบสถานภาพความพร้อม ในการขอรับรองระบบมาตรฐาน รวมถึงศักยภาพการดำเนินกิจการ ปัญหาของสถานประกอบการ การพัฒนาปรับปรุง และแนวทางการแก้ไขปัญหา เพื่อเตรียมความพร้อม ในการขอรับรองมาตรฐานที่ถูกต้อง ข้อมูลจากการวินิจฉัย จะนำไปใช้ในการวางแผนการฝึกอบรม และให้คำปรึกษาเชิงลึก อย่างมีประสิทธิภาพ การให้คำปรึกษาแนะนำเชิงลึก เพื่อพัฒนาปรับปรุง และแก้ไขปัญหา ให้สอดคล้องกับข้อกำหนดของระบบมาตรฐานที่จะขอการรับรองจำนวนไม่น้อยกว่า ห้า ครั้งต่อกิจการ ครั้งละไม่น้อยกว่า หก ชั่วโมงต่อกิจการ
สร้างความเชื่อมโยงระหว่างการพัฒนาผู้ประกอบการซึ่ง
จัดกิจกรรมการเชื่อมโยงเครือข่าย และสร้างโอกาสทางธุรกิจ เพื่อเสริมสร้างความรู้และความเข้าใจ เกี่ยวกับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ในภาคการเกษตรแปรรูป พร้อมเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการ วิสาหกิจชุมชนและเกษตรกร ได้เรียนรู้กระบวนการดำเนินธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ โดยกิจกรรมจัดขึ้น ในวันพุธที่ สามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องบ่มเพาะธุรกิจชั้นหนึ่ง อาคาร หกสิบ ปี วว สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย เทคโนธานี จังหวัดปทุมธานี
อะไรที่เตรียมตัวสำหรับการเข้าห้างเราจะต้องมีอะไรบ้าง
ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องแล้วก็เข้มข้น
ได้รับมอบหมายนะครับให้เป็นผู้แทนของกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรมนะครับมา แสดงความยินดีกับทุกท่านนะครับที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ประกอบการทุกท่านนะครับกับผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มานำเสนอการเผยแพร่ความสำเร็จนะครับของกิจกรรมการนำมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ไปพัฒนาเกษตรแปรรูปประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมหรือดีพร้อมเป็นองค์กรพัฒนาอุตสาหกรรมและวิสาหกิจไทยให้เติบโตในเศรษฐกิจและสังคมโลกยุคใหม่อย่างยั่งยืน ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดีพร้อมชูนโยบายดีพร้อมคอมมูนิตี้ที่นี่มีแต่ให้ใช้หัวและใจให้บริการขานรับนโยบายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมการปฏิรูปอุตสาหกรรมสู่เศรษฐกิจยุคใหม่ทันสมัยสะอาดสะดวกโปร่งใสภายใต้กลยุทธ์สี่ให้หนึ่งปฏิรูปครับ ให้ที่หนึ่งนะครับคือเป็นการให้ทักษะใหม่นะครับก็จะเป็นเรื่องของ upskill นะครับก็เป็นการเพิ่มทักษะความรู้นะครับความสามารถนะครับให้กับบุคลากรนะครับผู้ประกอบการเพื่อยกระดับทักษะที่มีอยู่เดิมนะครับ Reskill ก็เป็นเรื่องของการทักษะขึ้นมาใหม่นะครับที่จำเป็นต่อการทำงานนะครับแล้วก็เรื่องของ New Skill นะครับก็เป็นการสร้างทักษะใหม่นะครับเพื่อตอบสนองการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างอุตสาหกรรมเศรษฐกิจใหม่ครับ ให้ที่สองนะครับเป็นการให้เครื่องมือที่ทันสมัยนะครับก็จะเป็นการให้เพื่อเปลี่ยนถ่ายนะครับจากอุตสาหกรรมเดิมนะครับเข้าไปสู่อุตสาหกรรมเศรษฐกิจยุคใหม่นะครับเพื่อรองรับกับการเปลี่ยนแปลงนะครับก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนานะครับเครื่องมือนะครับเรื่องของระบบมาตรฐานต่างๆการรับรองมาตรฐานต่างๆนะครับการพัฒนาผลิตภาพ productivity นะครับการศึกษาวิจัยนะครับการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆที่สามารถตอบสนองความต้องการของตลาดนะครับรวมถึงเรื่องของ network เครือข่ายนะครับเพื่อสร้างเครือข่ายการสนับสนุนผู้ประกอบการนะครับเกษตรแปรรูป ให้ที่สามก็คือให้โอกาสโตไกลนะครับดีพร้อมให้การสนับสนุนเรื่องของแหล่งเงินทุนนะครับการเข้าถึงเงินทุนของผู้ประกอบการเกษตรอุตสาหกรรมนะเน้นการเชื่อมโยงให้กับผู้ประกอบการเกษตรอุตสาหกรรมนะครับให้เกิดขึ้นระหว่างต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำใน supply chain นะครับรวมถึงเรื่องของการสร้างโอกาสทางการเข้าถึงทางการตลาดนะครับทั้งในและก็ต่างประเทศครับ ให้ที่สี่นะครับเป็นการให้ความยั่งยืนกับอุตสาหกรรมเกษตรเพื่อชุมชนครับแนวคิดนี้ก็จะมีการนำนะครับหลักการของ บี ซี จี นะครับมาร่วมพัฒนากับผู้ประกอบการนะครับในเรื่องของการปรับปรุงกระบวนการผลิตนะครับรวมถึงการบริหารการจัดการสิ่งแวดล้อมนะครับสามารถให้ผู้ประกอบการสร้างความยั่งยืนนะครับแล้วก็อยู่ร่วมกับสังคมรอบข้างได้นะครับ ในส่วนของการปฏิรูปดีพร้อมนะครับเรามีการ ดำเนินการในส่วนของการทั้งพัฒนาองค์กรแล้วก็พัฒนาของบุคลากรนะครับพัฒนาองค์กรก็เรามีการเตรียมความพร้อมนะครับให้กับทางศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคต่างๆที่กระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับพร้อมที่จะเป็นแหล่งสนับสนุนนะครับข้อมูลทางวิชาการรวมถึงการให้บริการกับผู้ประกอบการนะครับในภูมิภาคต่างๆนะครับ ส่วนในเรื่องของการพัฒนาบุคลากรเป็นการยกระดับนะครับทักษะความรู้ความสามารถให้กับผู้ประกอบการนะครับโดยการที่พัฒนาบุคลากรของพวกเราดีพร้อมนะครับพัฒนาเรื่องความรู้ทักษะความเชี่ยวชาญต่างๆนะครับการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ต่างๆเพื่อให้บุคลากรของดีพร้อมมีความพร้อมในการที่จะช่วยเหลือผู้ประกอบการเกษตรอุตสาหกรรมในภูมิภาคต่างๆได้ครับ ปัจจุบันระบบมาตรฐานนับได้ว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับในกระบวนการพัฒนาเกษตรแปรรูปนะครับในหลายๆมิติด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการยกระดับคุณภาพของสินค้าและก็ลดของเสียนะครับในเรื่องของความปลอดภัยในกระบวนการผลิตนะครับมาตรฐาน จี เอช พี เอส เอ ซี ซี พี จี เอ็ม พี จะช่วยสร้างในเรื่องของความปลอดภัยในกระบวนการผลิตนะครับลดความเสี่ยงนะครับด้านสุขภาพและการปนเปื้อนของสารเคมีต่างๆนะครับทำให้ผลิตภัณฑ์มีคุณภาพและความปลอดภัยนะครับในส่วนของเรื่องของการเพิ่มมูลค่าและก็ความแตกต่างให้กับผลิตภัณฑ์มีส่วนสำคัญอย่างยิ่งนะครับเพื่อสร้างความ differentiation นะครับการสร้างความแตกต่างของผลิตภัณฑ์ให้กับผู้ประกอบการเกษตรแปรรูปครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคนะครับ ระบบมาตรฐานสามารถสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคได้นะครับ โดยเฉพาะมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับระหว่างประเทศไม่ว่าจะเป็นมาตรฐานฮาลาลนะครับ มาตรฐานออร์แกนิกต่างๆ สามารถสร้างความยอมรับให้กับผู้บริโภคในระดับสากลได้ครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการเพิ่มโอกาสในการแข่งขันในตลาดนะครับ มาตรฐานเกษตรแปรรูปนะครับ นับได้ว่ามีความสำคัญไม่ว่าจะเป็นมาตรฐาน ไอ เอส โอ สองหมื่นสองพัน นะครับ บี อาร์ ซี หรือว่า Global Gap นะสามารถที่จะเพิ่มโอกาสให้กับผู้ประกอบการในการแข่งขันในระดับสากลได้ครับ กิจกรรมการนำมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ไปพัฒนาเกษตรแปรรูปนะครับ จึงเป็นอีกหนึ่งภารกิจหนึ่งของกองพัฒนาเกษตรอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะครับ ในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เราได้พัฒนากลุ่มผู้ประกอบการเกษตรแปรรูปโดยมุ่งพัฒนานะครับ ระบบมาตรฐานให้เกิดขึ้นนะครับ ให้กับผู้ประกอบการนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพนะก็เพิ่มรายได้ให้กับผู้ประกอบการ รวมถึงเป็นการเชื่อมโยงเครือข่ายทางธุรกิจนะครับ ในระดับสากลได้อย่างยั่งยืนครับ
ผลลัพธ์จากการดำเนินกิจกรรม การนำมาตรฐานที่เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ ไปพัฒนาเกษตรแปรรูป สะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพของการยกระดับมาตรฐาน ในการสร้างความแข็งแกร่งให้แก่ผู้ประกอบการ และขับเคลื่อนเศรษฐกิจอย่างเป็นรูปธรรม ผลผลิตเกิดการพัฒนากลุ่มวิสาหกิจ เอส เอ็ม อี และสถานประกอบการในสาขาอุตสาหกรรมเกษตรแปรรูป และอุตสาหกรรมอาหารแปรรูปจำนวน สิบห้า กิจการ พร้อมทั้งมีระดับความพึงพอใจ ต่อกระบวนการให้บริการที่สูงถึงร้อยละเก้าสิบ เกิดการพัฒนาธุรกิจตัวอย่างด้านการพัฒนามาตรฐาน โดยสถานประกอบการที่ประสบความสำเร็จได้รับการรับรองมาตรฐาน เอช เอ ซี ซี พี จากหน่วยงานรับรองจำนวน สอง ราย ได้แก่บริษัทชัยเจริญเฟรชจำกัด และบริษัทพรีมากรีนจำกัด โดยผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือกิจการได้รับการพัฒนาในด้านต่างๆ ผลิตภาพเพิ่มขึ้นเฉลี่ยไม่น้อยกว่าร้อยละสิบ จากกิจกรรมที่ดำเนินการทั้งหมดนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมผลผลิตทางการเกษตร ให้กลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพได้มาตรฐาน และสามารถตอบสนองต่อความต้องการของตลาดทั้งในประเทศ และต่างประเทศ โดยใช้แนวทางในการส่งเสริมการนำมาตรฐานที่เกี่ยวข้องมาใช้ รวมถึงการวางระบบการผลิตที่มีประสิทธิภาพ ผู้ประกอบการได้รับการพัฒนาองค์ความรู้ ทั้งในด้านการวิเคราะห์ตลาดการวางแผนกลยุทธ์ ซึ่งทำให้ผู้ประกอบการสามารถยกระดับธุรกิจได้อย่างมีคุณภาพและยั่งยืน